สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าข่าวนะครับผม วันนี้ก็มีข่าวกีฬานะครับผมซึ่งเราก็ได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับยูโร 2020 นะครับก็คืออิตาลีนั่นเองนะครับซึ่งเสมอในเวลากับอังกฤษ1-1นะครับผมแล้วก็ ดวลจุดโทษกันก็ซึ่งเป็นอิตาลีที่เป็นฝ่าย ทำได้ดีกว่าและก็ชนะไปนะครับผม แล้วก็ได้แชมป์ยูโรไปนะครับผม วันนี้เราจะมาเปิดเผย เงินรางวัลของทีมต่างๆนะครับในศึกยูโรครั้งนี้นะครับว่าแต่ละ ทีมชาติได้เงินรางวัลเท่าไหร่บ้างนะครับในการแข่งขันศึกยูโรนะครับผม อิตาลีในฐานะแชมป์รับมากที่สุดตามคาดขณะที่อังกฤษตามมาแบบติดๆนะครับ ก็ อิตาลีอันดับที่1นะครับ รับเงินรางวัลอยู่ที่34ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ 1,300 ล้านบาทนั่นเองนะครับผมส่วนอันดับ2อังกฤษ 30.25 ล้านยูโรนะครับ หรือเป็นเงินไทยประมาณ 1,790 ล้านบาทนะครับผม อันดับที่3สเปนนะครับ 22.5 ล้านยูโร เป็นเงินไทยนะครับประมาณ877 ล้านบาท นะครับผม อันดับที่4เดนมาร์กนะครับผม21ล้านยูโรนะครับประมาณ819ล้านบาทนะครับผม มาถึงอันดับที่5นะครับผม เบลเยียม19ล้านยูโรหรือประมาณ741ล้านบาทนะครับ อันดับที่6นะครับผม สาธารณรัฐเช็กหรือ กับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ 16.75 ล้านยูโรหรือประมาณ653ล้านบาทไทยนั่นเองนะครับอันดับที่8นะครับยูเครน16ล้านยูโร เงินเป็นเงินไทยก็ประมาณ624ล้านบาทนะครับอันดับที่9เนเธอร์แลนด์ 15.7 ล้านยูโร หรือประมาณ614ล้านบาทนะครับ อันดับที่10 สวีเดน15ล้านยูโรก็ประมาณ585ล้านบาทอันดับที่11ออสเตรียกับฝรั่งเศสก็ 14.25 ล้านยูโรหรือประมาณ555ล้านบาทนะครับ โปรตุเกสโครเอเชียเยอรมนีเวลส์ 13.5 ล้านยูโรประมาณ526ล้านบาทนะครับ ฟินแลนด์สโลวาเกียรัสเซียฮังการี 10.75 ล้านยูโรหรือประมาณ419ล้านบาท อันดับที่ 21 ก็มีโปแลนด์ สกอตแลนด์ 10 ล้านยูโรนะครับ หรือประมาณ 390 ล้านบาท 22 ก็มีตุรกี มาซิโดเนียเหนือ 9.25 ล้านยูโรนะครับ หรือประมาณ 360 ล้านบาท อันนี้ก็เป็น เงินรางวัลของ ประเทศต่างๆนะครับ ที่ทำการแข่งขันในศึกยูโรครั้งนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็น รายได้นะครับผมให้กับ ผู้เข้าแข่งขันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าผมจะมาเล่าอะไรให้ฟังก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ